บายดีท่านผู้ชมที่เคารพเนาะเมื่อนี้ทีมงานททเ,ขงเขาถีบไฮเจอร์ของพวกเขาเนาะจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งสถานีรถไฟคอมไว้ฝานกลางเนาะลาวจีนซึ่งถืงอเปิดโตเนาะในวันที่3เดือน12ปี2021นั่นเองเนาะหรือผ่านมาประมาณ2ปีปลายแล้วเนาะแล้วก็สถานที่ดังกล่าวนี่เนาะตั้งอยู่บ้านดอนนูนเมืองไทยธานีนครหลวงจันทน์เนาะมันคิดว่าก็ห่างไกลจากตัวเมืองประมาณสอง่ายกิโลเมตร เนาะ่ะายกี่โลเมตรถือได้ว่าสถานที่สถานีนคะรหลวงเมิ่งแก่นเนาะมีคนมาใช้บริการค่อนข้างหลายเลยเนาะส่วนหลายจะมาจากบรสสนนะิโซนเนาะในเขตนคะรหลวงเมิ่งแก่นเองที่จะไปเที่ยวตัวเมืองวังเวียง,นะงเนาะแต่มียงแก่นแล้วก็ไปเที่ยวเมืองมอรดกโลกเนาะก็คือหลวงพระบางนั่นเองเนาะแล้วก็คือแขกต่างประเทศเนาะส่วนหลาย อาจจะมาจากประเทศไทยเนาะกัมพูชีเวียดนามหรือประเทศจีนของล้วแ่เนาะจะมาลงดูที่สนามบินฝาคนวัดไซเนาะแล้วก็ต่อรถมาที่สถานีรถไฟลาวจีนแล้วเนาะแล้วก็เดินทางต่อไปเที่ยวอ,อยู่ต่างแข่งเนาะโดยเฉพาะเป็นภาคเหนือของเราฮอน,นีีจุดหม่ไปทางลาล,ะละัก็คืึหลงะบางเนาะแล้วมุ่งนี้เขาก็จะพาทางผู้ชมนามา่งบรรยากาศของอมๆเนาะของ สถานีรถไฟความไวสูงนะแต่ว่าคันติโบกับบอฮันฮอดความไวสูงเพื่อนะประมาณสองห้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่เรียกว่าเป็นถ้าหากว่าสองห้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นจะเป็นความไวสูงเนาะแต่ว่าความไวของสถานีนี่ประมาณอยู่ที่ห้อยหกิลโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะกนถือกนถือได้ว่าจะเป็นความไวปา่นกลางอยู่ กินน้ำกินน้ำกันเ้ยทางผู้ชมออนเนี่สังเกตุงดอกไปเนาะเป็นเพศดอกจำปาหรือว่าภาษาไทยเอื่นว่าดอกกันพรมเนาะงามอีนหลนะีเนาะมีหลายต้นเลยเนาะ ยามกลางคืนก็สิยงามแหงเนาะแถวนี้มื่อนี้เขากามีโอกาสได้มาผู้ดเดียวนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าซูซูพินที่เพิ่นกับติดกุลาเนาะทาเวียกทางงานวิวกะสุดยอดเลยราคาลักล้านเนาะ วิวหลักล้านเลยโอ้สุดซึ้งน้ำหิงเดือนพ่อเนะมีต้นดอก นี่ดอกจำปาพ่อมมู่้ชมนี่เลยเนาะมุษมคือดอกไฟเลยนะเป็นดอกไม้ประจำชาติของสอปปอลวเฮานะนี่เลยดอกจำปาเนาะนี่จะเป็นต้นจำปากะสูยอดนะดอกมันกังามางมิลีฮาผู้ชมอันนี้เข้าพรเจ้าบริเด็ดมาเลยเนาะมันลนลงเนาะเด็มันลน,ลง,นะน,ล,นลงพลื้นเองเนาะ มีบางอานกเหี่ยวแห้งไปนะการเวลาอันนี้ก็เป็นธรรมชาติเนาะของม,อน,มนุษย์ของพวกเขาเนาะมีเกิดขึ้นขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะเป็นเรื่องธรรมดาการข้าไปยึดติดกับมันเขาก็จะเกิดเป็นมีความทุกขนะ์เนาะทางด้านจิตใจให้กินบ่เป็นอยููบได้เนะประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆอยนะที่เอามาฟากกันแล้วทางผู้ชมเดี๋ยวนี้เขาก็ได้มานาามั่งเนซะาพักผ่อนมีแห้งเนาะเพราะว่า อาก้าตอนนี้ก็คือห้อนหลายเนาะเมื่อนี่ก็เป็นวันที่ที่พกเดือนหนึ่งเนาะหรือว่าเดือนมังกรปีสองพันเจาดีนั่นเองเนาะที่ข้บพเจ้าได้มานั่งอยู่สถานีแห่งนี้เนาะแล่ข้างหลังของข้บรเจ้าก็คือเป็นสถานีรถไฟข้ามว้ปั่นกลางเนาะอยู่นครหลวงเวแก่นั่นเองแล้วก็จะมีสกายแ็บเนาะรถตุกตุกรถโดยสารรถตู้รถเมย์เนาะว้ท่าครับนักท่องเที่ยวเนาะ เดี๋ยวเขาจะนั่งข่าเบิงนว่าผู้โดยสารที่มาใช้บริการสถานีรถไฟนครหลวงวิจารณีจะมีหน่อยหรือหลายซํำใดเนาะเดี๋ยวเราไปข้าเบิงดูกันเลยซึ่งเพื่อนจะมาห่อนประ,ประมาณ4โมง39นาทีนั่นเองเนาะเขาไปเบิงตัตารางมาแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวนั่งข้าวอนข้าบึงกันอาบุษม์เลวเวลาที่คงคอยกับมาหอดแล้วเนาะก็คือ ผู้โดยสารจากคุณหมิงไต้นาะกำลังเดินทางมาฮอดสถา,านี้เขาลงวิจการเดี๋ยวเขาจะพาท่านผู้ชมนั่นไปเ,เบิง้งบรรยากาศกันเลยไปนั่นเลยนะท่านผู้ชมเป็นนักท่องเที่ยวเนาะมาจากซอปปอี้จีนเนาะกำลังเดินทางออกมาขึ้นรถขึ้นรางเนาะ นอท้าบ like ุสมหลายทางวัวทางวัวนี่ก็คือภาพบรรยากาศทีทางทีมงานเท่าที่บนเจีของพวกเราเนาะได้นํามาเสนอให้แก่บรรดาท่านนะครับผู้แลบเข้าใจเนาะว่าสถานีรถไฟนั้นมีอู่ริษานหลายน้อยซ้ำใดเนาะและสถานที่เป็นังไดสร้างแต้งขึ้นเมื่อใดเนาะและมีจุดประสงค์อย่างประมาณนั้นเนาะสุดท้ายนี้เทาก็บบัวหลายใหญ่ให้างเนาะขอลาทางคุณไปด้วยน้ครับขอบคุณมากครับที่รับชมด้วยบ่าย